สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะมีมาฝากกันอีกแล้ว นั่นก็คือน้ำอัญชันมะนาวนะคะ คนลดน้ำหนักนะคะ ไร้น้ำตาลกันค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ
ตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำนะคะ3 ลิตรนะคะ ด้วยดอกอัญชันนะ เราดึงเปลือกด้านนี้ออกนะคะ และน้ำตาลหล่อฮังก๊วยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ เตรียมมะนาวกันนะคะโดยเราจะบีบมะนาวทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเริ่มบีบมะนาวกันนะคะ เราก็จะไปเตรียมมะนาวกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวลงปิดแก๊สแล้วตั้งให้เย็นสักครู่นะคะ แล้วถึงจะใส่น้ำมะนาวที่เตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามากรองกันนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามากรองกันนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟกันค่ะ มันมีทั้งกับ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใส่กันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ เราจะได้น้ำอัญชันพร้อมดื่มนะคะแช่เย็นก็ทานได้แล้วนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นเรานำมาใส่ขวดนะคะ บรรจุไว้นะคะ ในตู้เย็นได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ทยอยกินเอา หรือเพื่อนๆจะทำขายก็ได้นะคะกำไรดีเทรนสุขภาพกำลังมาแรงนะคะ ซึ่งสูตรนี้บอกเลยทานแล้วชื่นใจมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ก็หวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ